สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่อง Dream service mdf วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำการวัดลูกปืนนะครับ ถ้าหากเราอยากรู้ว่าลูกปืนแต่ละ ขนาดเนี่ย มันเป็นเบอร์ไหนเวลาเราไปซื้ออะไร สมมุติลูกปืนล้อของมอไซค์ เราไม่รู้ว่า เวลาเราจะไปซื้ออะไรเนี่ยเราไม่รู้ขนาดของมันเลยนะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าลูกปืน อันนี้เนี่ยมันคือเบอร์ไหนเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนมาทำการตรวจเช็คนะครับมาวัดดูนะ แบบนี้ สมมุติในกรณีที่ท่านไม่รู้เลยนะครับสิ่งที่ท่านต้องเตรียมก็คือ1ลูกปืนตัวเก่า ไม่ว่าจะเป็นรูนอกและรูในไอตัวลูกปืนที่มันแตกออกไปแล้วก็ช่างมันนะครับมันจะ หายไม่หายก็ช่างมันแต่ที่สำคัญต้อง ไอวงนอกและวงในเนี่ยมันต้องอยู่ครบนะครับ ก่อนอื่นให้ท่านเนี่ยเข้าไป search หาในเน็ตเดี๋ยวผมจะพาเพื่อน search เข้าไปดูนะว่าเราจะ search ดูอะไร ให้เราเข้ามาที่หน้า Google แบบนี้แล้วพิมพ์เข้าไปนะครับ พิมพ์หาว่า ตารางเทียบลูกปืน เนี่ยตารางเทียบลูกปืนแบบมิลหลังจากนั้น เข้าไปค้นหาที่รูปนะครับ มันมีหลายรูปนะ เดี๋ยวผมจะ ค้นหารูปที่มันดูง่ายที่สุดให้เพื่อนๆดูนะ เพื่อนๆจะได้ไม่งง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับใจเย็นๆเด้อเอาใจเย็นแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสิ อันนี้ให้เบิ้งนะครับ กด save กด save บันทึกไว้ที่ นี่ฮะเอา หน้าดาวน์โหลดหลังจากนั้น เดี๋ยวเข้าไปค้นหาดูดิ ว่ามันอันนี้ไหม เข้ามาดูรูป ปึ๊บ พอดูรูปเสร็จนะครับหน้าตารูปลักษณ์ของมันก็จะประมาณนี้นะ มันก็จะมีตารางบอกแบบนี้เลยแต่ละเบอร์นะครับ อันนี้คือช่อง L1 R2 และ B3 ส่วนช่องสุดท้ายคือขนาดหรือเบอร์ของลูกปืนนั่นเอง เอาแบบนี้ เรามาทำความรู้จักของ เวลาเราวัดกันก่อนนะครับว่าเราจะวัดกันยังไงนะครับ L1 วงในของลูกปืนนะครับก็คือตรงนี้วงในของลูกปืนตามรูปเขาบอกเลย R2 วงนอนของลูกปืนก็คือขอบนอก ความโตของขอบนอกว่ามันโตเท่าไหร่นะครับ R2 ส่วน B3 คือความหนาของตลับลูกปืน แบบเนี้ย อันนี้คือ L1 นะครับ L1 เราวัดรูในเลยเวลาเราวัดนะ ให้เราวัดแบบนี้ วัด L1 วัดแล้วก็เขียนจดไว้ด้วยนะป้องกันลืม L1 เราได้20 มิลL1 ได้20 มิลต่อไป R2 R2 ก็คือความโตของ ปลอกนอก เท่ากับ47 มิล จดไว้ด้วยนะครับ47 มิล R2 ได้47ต่อไปตัวที่3ที่จะทำการวัดก็คือความหนาของตลับลูกปืนก็คือตัวนี้ วัดแล้วได้14 มิล พอเราวัดเสร็จปุ๊บ เราก็เอาค่าที่เราวัดได้มาค้นหา ในตารางนะครับในตาราง ค้นหาหมายเลข20ก่อนเลย ตารางช่องแรกจะเป็น L1 ช่องที่2เป็น R2 ช่องที่3เป็น B3 และช่องสุดท้ายเป็นเบอร์ของลูกปืน เรามาค้นหา20นะครับรูในของลูกปืนหรือ L1 เนี่ยเราวัดได้20 มิล20ก็คือตัวนี้นะครับช่องแรก20มันจะมี20หลายตัวนะประมาณ3ตัวนะครับ พอเราเห็นแล้ว20ช่องแรก ช่องที่2ความโตของปลอกนอกของมันวัดได้47นะครับ และความหนาของตลับลูกปืนวัดได้14 มิล เบอร์ของมันคือ60 6204เป็นไดล่ะเป็นไดล่ะที่นี่กระจางยังครับ กระจ่างยังครับ เราวัดได้ช่องแรก คือลูกปืนรูในนะ แบบนี้ วัดได้20รูนอก ความโตของปลอกนอกวัดได้47วัดได้14 มิล พอมาดูตาราง20 47 14เท่ากับ6204เป็นไดเป็นไดมาดูครับ ดูเบอร์ที่ตลับลูกปืนเลย6204 6204ตรงกันเป๊ะ เป็นไดที่นี่เป็นไดตรงกันเป๊ะ แบบนี้ถ้าหากเรา ไม่มีไอตัวแผ่นปิดนะครับแผ่นปิดแบบนี้ มันไม่มีตัวเลขบอกแล้วเราไม่รู้แล้ว ว่ามันเป็นเบอร์ไหนลูกปืนเบอร์นี้เวลาจะไปซื้อก็ไม่รู้ ดูไม่ถูกอีกนะครับ มาดูวิธีการวัดนะครับ วัดรูในก่อนตามภาพเลยนะ ตามภาพเลยภาพเขาก็บอกแล้ว วัดตามลำดับ L1 R2 และ B3 วัดเลย L1 เราวัดแล้วนะครับวัดได้12 มิล L1 วัดได้12 R2 วัดได้ 12 ใช่ไหมR2 เราวัดได้37มิลนะครับวัดได้37มิล ความหนาของมัน วัดได้12ความหนาวัดได้12ถ้าหากใคร วัดแล้วลืม ก็ให้จดไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยววัดให้ดูอีกที รูใน L1 วัดได้12 R2 วัดได้37และความหนาของมันก็วัดได้12ก็เท่ากับว่า12 37และ12ก็ให้เลื่อนไปหาช่องแรกเลย ช่องแรกของเรานะครับคือ L1 ที่เราวัดก่อนเพื่อน เลข12อยู่ตรงไหน นี่เลข12เห็นไหมมีอยู่ประมาณ3ตัวด้วยกันนะครับ3ตัวด้วยกัน พอเรารู้แล้วว่า เลข12มันอยู่ตรงไหนนะ ก็แบบนี้12 R2 เราวัดได้37มิล และ B3 เราวัดได้12มิล ลูกปืนเบอร์นี้เท่ากับเบอร์6301 6301หวังว่าไม่งงนะครับไม่งงเดี๋ยวจะ วัดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บ L1 วัดได้12 R2 วัดได้37 37และ B3 วัดได้12นี่มาดูตารางครับ12 37 12เบอร์ของลูกปืนก็คือ6301เพราะฉะนั้นเวลาเราไปซื้อลูกปืนเบอร์นี้ ก็บอกเขาไปว่า6301 6301ตารางนี้มันสามารถวัดได้หลายเบอร์เลยนะครับ นี่ตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่ 601x แล้วก็602ไปจนถึงเบอร์6096นะครับตั้งแต่ขนาดเบอร์เล็กจนถึงขนาดเบอร์ใหญ่ ไอตารางตัวนี้นะครับมันสามารถวัดได้เฉพาะลูกปืนที่มันเป็นตลับแบบนี้นะ ลูกปืนที่มันเป็นตลับแบบนี้ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ประยุกต์วัดเอานะครับ นี่ก็คือวิธีการวัด ลูกปืนแบบง่ายๆ เวลาเราเจอลูกปืนแตกลูกปืนอะไรเนี่ย ที่สำคัญเลยท่านต้องเก็บปลอกนอกไว้และปลอกในไว้ ส่วนไอตัวลูกปืนที่เป็นเม็ดอยู่นี้มันแตกกระเด็นไปหายไปไหนก็ช่างหัวมันนะครับ เราอย่าลืม เก็บไอตัว สองตัวสำคัญนี้ก็คือปลอกนอกและปลอกในแค่นี้ครับท่านก็สามารถรู้เบอร์ลูกปืนได้แล้ว เดี๋ยวมา วัดให้ดูอีกหนึ่งอันก็แล้วกันนะ ดู เหนียวจระบีนิดนึงนะ ใจเย็นเด้อเอาใจเย็น อย่าเพิ่งไปดูอันนี้นะ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบดูทีหลัง ว่ามันจริงหรือเปล่า L1 วัดได้ 15 R2 วัดได้ R2 วัดได้ 42 B3 วัดได้ 13 วัดได้ 13 ก็เท่ากับว่า 15 42 แล้วก็ 13 นะครับ 15 42 แล้วก็ 13 มาดูกัน ดูในตาราง ช่องแรก 15 นี่ฮะ 15 42 แล้วก็ 13 เท่ากับว่าลูกปืนเบอร์นี้มีขนาดเท่ากับ 6302 นะครับ 6302 15 42 13 6302 มาดูอันนี้ ปึ๊บ เป๊ะไหมเป๊ะไหม 6302 เนี่ยครับ 6302ดูกันชัดๆนะครับ 15 42 13 6302 เป็นไดเป็นได เนี่ย วัดง่ายๆนะครับ EP นี้ก็เอามาฝากเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ถ้าหากใครรู้แล้ว ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร เอามาเผื่อคนที่ยังไม่รู้เท่านั้น ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ชมคลิปใหม่ๆต่อไปเดี๋ยวมีทริคอะไรเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวจะเอามาฝากกันเรื่อยๆ EP นี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ